เมื่อเช้าก็ได้โทรไปสอบถามพี่เอ๋ปารีณา พี่เอ๋ปารีณาก็ เรียกว่า วันนี้ให้เกียรติมากๆที่จะมาคุยกับเราในรายการสดๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้พูดคุยแล้วก็สอบถามด้วยในฐานะที่เป็นอดีตสสท่านหนึ่ง
ค่ะ
โดยเฉพาะการตัดสินเรื่องของการถือหุ้นของนักการเมืองในตอนนี้ เดี๋ยวได้มาแลกเปลี่ยนกันกับคุณเอ๋ปารีณา ไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีจากพรรคพลังประชารัฐสวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะเมื่อกี้เพิ่งจะนำเสนอที่ที่ท่านทวีท่านได้มาเมื่อวานนี้นะคะะพี่เอ๋คะจากกรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตอนนี้ก็พ้นมลทินเรื่องของการถือหุ้น ไอที วี แล้วพี่เอ๋มองการตัดสินเมื่อวานที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะในฐานะที่เป็นอดีตนักการเมืองท่านหนึ่งค่ะ
อ่า ก็มองว่าเป็นการตัดสินที่ ที่ยุติธรรม แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ เห็นว่าการที่ ถูกร้องเรียนหรือถูกดำเนินคดีเนี่ย เราก็สามารถไปต่อสู้ แล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ที่ในชั้นศาลนะคะ
ค่ะค่ะแต่อันนี้มันจะดูเป็นบรรทัดฐานไปเลยไหมคะพี่เอ๋ในในครั้งรอบๆต่อๆไปถ้าเกิดกับท่านอื่นๆด้วย
อ่า มันก็จะเป็นบรรทัดฐานระดับหนึ่ง เพราะว่า ผู้ร้องแต่ละคนก็จะมีข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นการพิจารณาก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงของแต่ละคนด้วย
อืม
ตัวเอเองก็เคยถูก
ค่ะค่ะ
อ่า ถูก ถูกดำเนินคดีข้อหาถือหุ้นสื่อเช่นเดียวกัน คือตอนนั้นเอก็ยังไม่ได้ดังนะคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ศาลก็ยกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการ อ่า ถือหุ้นโดยที่ไม่ได้ประกอบกิจการอะไรเลย
อืม อืมอืมอืมค่ะ
นะคะตอนนั้นรู้สึกโดนไปสี่สิบกว่าคนนะคะ ยกหมดเลย
อืม
ใช่อ๋อยกหมดเลยคือหนึ่งในนั้นก็มีคือมีพี่เอ๋ด้วยถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมแต่แต่ดูเหมือนคน
เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงแต่ละคนมัน
ค่ะ
ค่ะ
จะมีความแตกต่างกันไป แล้วเวลายกก็ยกกันเป็นล็อตๆอะค่ะ อย่างล็อตล็อตเอนี่ก็คือเหตุผลเดียวกันก็ยก เอเป็นล็อตแรกที่ถูกยกเลย แล้วก็มีล็อตสอง
อืม
แล้วก็ล็อตสุดท้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะค่ะพี่เอ๋คืออย่างนี้ค่ะถ้าถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานยังไม่มีการตัดสินพี่เอ๋ได้ได้มองอ่าเรียกว่าได้ได้เดาทางไว้ก่อนไหมคะว่าจะออกมาในรูปแบบเมื่อวานหรือเปล่า
คือเอ เอไม่เห็นรายละเอียด แล้วก็ไม่เห็นการสืบพยาน
ค่ะ
ไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงทั้งหมดนะนะคะ
อืมอืม
แต่เอเชื่อว่าในชั้นศาลเนี่ย
ค่ะ
น่าจะ น่าจะเห็นมากกว่า
อืมอืม
เสียดายนะคะ ประเทศไทยถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ย เวลาเขาขึ้นสืบพยานเนี่ย เขามี มีสิทธิ์ในการถ่ายทอด ด้วยนะคะและปกติ
อืมอืม
ในต่างประเทศเนี่ยผู้พิพากษาหรือ แต่เขาใช้ระบบลูกขุนนะนะ ก็ ก็จะไม่ให้ดูทีวี ก็จะไม่ให้ เล่นโซเชียลอะไรเงี้ย ซึ่งจะไม่มีการเวลาตัดสินก็จะไม่มีการถูกกดดันหรือโน้มน้าวอะไรได้เลย
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าในเมืองไทยนี่เวลาพิจารณาคดีหรือแม้แต่ในรัฐสภาเนี่ย
อืม
ก็ บางห้องก็ไม่มีการถ่ายทอดนะคะแต่อะไรก็ตามแต่ผลลัพธ์มันออกมาแล้วเนี่ยก็ทุกคนก็เคารพการตัดสินของศาลแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนพอใจมากๆเลยนะคะกับการ
ค่ะ
อืม
ตัดสินครั้งนี้
ค่ะ
นะแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเวลานักการเมืองถูกกลั่นแกล้งพี่น้องประชาชนถูกกลั่นแกล้งหรือตาสีตาสาถูกกลั่นแกล้งเนี่ยนะคะเรามีที่พึ่งหวังแล้วเพราะวันนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจปปชกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเละไปหมดแล้วมันขาดที่พึ่งหวังไปแล้ว
ค่ะพี่เอ๋ อืม
นะคะมัน
ค่ะ
อืม
มีการใช้อำนาจโดยทุจริตกันมากเหลือเกินแต่พอวันนี้ปุ๊บทั้งทั้งที่เป็นคุณทิมพิธาเนาะก็เลยศาลก็ยังให้ความยุติธรรมอย่างเงี้ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะคะอ่ารู้สึกเป็นที่พึ่งหวังมันเป็นเหมือนกับภาพของหนุ่มคนนึงอะนะที่ถูกที่ต้องต่อสู้เยอะอะนะมันเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ภาพอย่างนั้นแล้วก็วันนี้ศาลให้ความยุติธรรมกับเขามันก็เลยเหมือนกับเป็นความรู้สึกของพี่น้องประชาชนว่าวันนี้เรามีที่พึ่งหวังแล้วอะไรก็ตามแต่ไปให้ถึงศาลคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่เอ๋คะ แล้วอย่างนี้พี่เอ๋ได้แสดงความยินดีกับคุณพิธาหรือยังคะ
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วน
อา
อื
ตัวค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ม ค่ะค่ะ พี่เอ๋
ค่ะ
ก็ อ่า แต่ว่าเมื่อวานท่านทวีท่านก็ <laughs> ไปไปด้วยแล้วเนาะพี่เอ๋เนาะก็
ไปด้วยแสดงว่าคุณพ่อเป็นด้อมส้มแล้วใช่ไหมคะพี่เอ๋
ค่ะเป็นค่ะ
<laughs> ก็ได้พูดคุยกับท่านก่อนไปว่ายังไงไหมคะพี่เอ๋ หรือว่าท่านได้แล้วก็ได้แจ้งข่าวกับพี่เอ๋ด้วยเมื่อวานนี้
ค่ะคุณพ่อคุยกันเรื่องนี้นานแล้วค่ะคือ
อืม
วันนั้นคุณพ่อมาเยี่ยมเอ๋ค่ะแล้วก็มาพูดคุยกันนั่งคุยเล่นกันแล้วก็มีเรื่องนี้ด้วยคุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่า
ค่ะ
คุณพ่อจะไปอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
เอ๋คิดว่าไงอะลูกเอ๋ก็ตอบว่าดีดีก็ดีค่ะ
อืม <laughs> ก็เรียกว่าเราก็เรียกว่าเปิดใจกว้างใช่ไหมคะพี่เอ๋แล้วแต่ใครจะจะชอบใครอย่างนั้น
แค่นั้น คือเอ๋ไม่ได้ฝักใฝ่การเมืองแล้วอ่ะเอ๋เป็น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กลางอะค่ะ
อืม ในขณะเดียวกัน คุณเรืองไกรในฐานะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นต่อนะคะพี่เอ๋ยื่นไปยังกกต.เหมือนเหมือนเตรียมที่จะร้องต่อไปยังรัฐมนตรีสสสวเขาบอกว่าเนี่ยยันไปถึงเรียกว่าลูกเมียเลยในเรื่องของการถือถือหุ้นเกี่ยวกับหุ้นสื่ออะค่ะพี่เอ๋
ค่ะก็ให้กำลังใจคุณเรืองไกรด้วยนะคะเพราะจริงๆนักการเมืองอ่ะต้องตรวจสอบได้
อืม
ดูอย่างคุณทิมดิคะไม่ต้องห่วงค่ะพอไปถึงศาลเดี๋ยวได้ความยุติธรรมแน่นอนแล้วก็มันมีมันมีนักการเมืองที่ถือหุ้นสื่ออยู่จริงๆ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
อื
นะคะ
อืมค่ะค่ะ
มค่ะ
อาจจะไม่ได้ถือเองอาจจะเป็นสามีหรืออาจจะเป็นนอมินีซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
อ๋อ
เราสามารถสืบค้นได้เราไม่ใช่เรา
ค่ะ
หมายถึงว่ากระบวนกระบวนการยุติธรรมก็จะสามารถตัดสินตรงนี้ได้เพราะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ถูกถูกคุณเรืองไกรร้องไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่า เราเป็นนักการเมืองเราต้องตรวจสอบได้
อ่าอ่า
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ถือหุ้นสื่อจริงๆคุณไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะพี่เอ๋ก็ในในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองมาก่อนนะคะพี่เอ๋แล้วก็หลายๆท่านก็จดจำผลงานของพี่เอ๋ได้ได้หลายเรื่องอยู่เหมือนกันถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่จะมาเป็นนักการเมืองจะต้องเนี่ยสร้างบรรทัดฐานยังไงคะเพื่อไม่ให้เกี่ยวข้องกับสื่อไม่งั้นจะดูเป็นการเอาเปรียบเพื่อนคนอื่นๆใช่ไหมคะพี่เอ๋เพราะนี่ก็มีมาทุกยุคเลยเกี่ยวกับการถือหุ้นสื่อแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องระวังนะคะ บางทีมันด้วยเจตนาไม่เจตนาหรืออย่างเงี้ยมรดกตกทอดมาอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ต้องมีความระมัดระวัง เพราะว่านักการเมืองไทยเนี่ยมันกฎหมายมันยิบย่อยมากเลยค่ะ แล้วมันมีการแก้ไขตลอดเวลานะคะก็ต้องระวังด้วย
ค่ะ อืม
เดี๋ยวมันจะพลาดอะไรกันน้ำตื้นๆ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความไม่รู้อะไรต่างๆ
ค่ะค่ะค่ะแต่ว่าก็ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งสำหรับเรียกว่าการตัดสินในในสัปดาห์หน้าแต่เราอาจจะยังไม่ได้ประเมินกันไปไกลแต่ว่าอันนี้เอาแบบภาพแค่ภาพรวมก็ได้ค่ะพี่เอคิดว่าในในสัปดาห์หน้าผลตัดสินจะออกมาในลักษณะแบบใด
ค่ะ อืม
เอ่ออันนี้ยังวิเคราะห์ไม่ได้เพราะไม่ได้
อืม
อ่ะโอเคค่ะ
ศึกษาไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
ได้ได้ค่ะพี่เอแล้วก็หลายๆท่านฝากถามถึงพี่เอว่าณตอนนี้ได้ได้เรียกว่าได้อยู่เบื้องหลังทางการเมืองอะไรมากน้อยเพียงใดไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
พี่เอทำอะไรบ้างคะในช่วงนี้หลายๆคนเขาติดตามพี่เอแล้วก็เหมือนคิดถึงว่าพี่เอได้ได้ทำอะไรบ้าง TikTok ก็ยังยังคงเล่นอยู่
ไม่ไม่ค่อยได้โหลดนานๆโหลดที
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาดูแต่ละครั้งนี่ยอดวิวเยอะมากเลยนะคะพี่เอ
ใช่ใช่
ก็ถ้าถ้ายังคิดถึงเขาก็คงเข้ามาดูค่ะ เพราะมันก็เป็น
ค่ะ
TikTok พื้นๆ
แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้เล่นการเมืองเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยนะคะพี่เอ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะ
คือก็คือทำอาชีพส่วนตัวของเราไปอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่ถามถึงพี่เอไหมคะแฟนคลับที่เขาติดตามกันอยู่ว่าคุณเอก็ไม่ได้เล่นการเมืองแล้วแหละแต่ก็คือใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คือก็ตอนนี้เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็แต่วันเนี้ยมีคนโทรศัพท์มาเยอะในเรื่องของการโพสต์ Facebook ของวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นคุณทิมนะ
ค่ะ
ว่าการที่ไปทำไมต้องไปเทียบเคียงพลเอกประยุทธ์
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ ว่าเออทวีเชียร์พิธาเนี่ยมันแปลกมาก ซึ่งเอกก็เทียบเคียงว่าถ้าเทียบกับพลเอกประยุทธ์สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็ดูจะไม่แปลกแล้วล่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมคะคือหลายคนก็เหมือนกับว่าเออนี่คุณว่าพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือไม่ได้ว่านะคะ คือนั้นเป็นการวิจารณ์กลางๆ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเอ่อ ความแปลกก็คือว่าบางคือคือเราเห็นภาพของคนเสื้อแดงเนี่ย สู้กับฝั่ง อ่า ฝั่งของรัฐประหาร
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการบาดเจ็บมีการเสียชีวิตต่างๆเนี่ยก็สู้กันมาแล้วสุดท้าย ก็ไปร่วมรัฐบาลด้วยกันสนับสนุนกันนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็น
อืม
คือเอไม่ได้ว่าท่านพลเอกประยุทธ์นะแต่คือเอพูดในลักษณะของความไม่แปลกนะคะเพราะว่า
อืม
ไอสิ่งที่เกิดขึ้นในการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนช็อกทั้งประเทศอยู่แล้วแหละแต่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ว่า มันเรื่องคุณพ่อไปเชียร์พิธาเลยไม่แปลกไปเลยนะคะแต่ว่า
<chuckles>
ก็ที่เอยกเทียบเคียง ไม่ได้ต่อว่าแต่เอคือมันคือตอนนั้นที่ท่านตัดสินใจมันเป็นความจำเป็นคือถ้าไม่ได้ถ้าท่านไม่ไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ
อืม
ประเทศชาติจะเกิดความเสียหายหนักกว่าถ้า พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไร
อืมก็
นะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมาวิสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยไปโหวตให้
ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐหมดเลยอย่างเงี้ยซึ่งเป็นพรรคที่มีปฏิริษีหนึ่งคน
ค่ะ
นะคะเป็นมันจะหนักกว่า
อ๋อ
นะคะงั้นพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีเลยถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีคนไปพลิกเกม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นความจำเป็น
อืม
ท่านก็ท่านก็ดูสิคะท่านเลือกเอาท่านจะเอาพลเอกประวิตรหรือจะเอาเศรษฐาเป็นนายกถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ อืมใช่ไหมใช่ไหมอันนี้โอ้พี่เอ๋วิเคราะห์ได้ได้ไ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
ด้เฉียบนะ
ดิฉันดิฉันก็เลยมองว่ามันเป็นความจำเป็นที่พลเอกประยุทธ์จะต้อง จำเป็นที่จะต้องไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
อืม
ก็ยังดีกว่าให้ พลเอกประวิตรเป็นนายกนะคะคราวนี้ฮือกันเยอะเลยเพราะประชาชนจะไม่พอใจหนักยิ่งกว่าพรรคเพื่อไทยอีกเพราะพรรคเพื่อไทยนี่ก็คือคะแนนของก้าวไกลส่วนหนึ่งนะคือเอมองว่าคะแนนคะแนนของก้าวไกลเนี่ยสิบสี่ล้านนะไม่ใช่สิบสี่ล้านนะมากกว่าสิบสี่ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจคือมัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคะแนนของ คือถ้าจะแบ่งฝ่ายก็คือฝ่ายประชาธิปไตยกับเผด็จการอะถ้าเอาภาษาชาวบ้านใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้คนที่ไม่เอาทหารแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยนะ เขาก็จะไปเลือกก้าวไกลหรือเพื่อไทยหรือพรรคเล็กพรรคน้อยแต่
อืม
อืม
คนที่ยังสนับสนุน รัฐบาลของ พลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาก็จะ ไปโหวตให้
ค่ะ
นะคะซึ่งพลเอกประยุทธ์เขาก็ได้คะแนนเยอะนะคะเพราะเขาเขาเป็นนายกที่มีความจงรักภักดีมาก
ค่ะค่ะค่ะ อืม ค่ะพี่เอ๋
นะคะทุกคนก็ชื่นชมแล้วก็รักเขาแต่ว่าในขณะเดียวกันคนที่
ค่ะ
ที่ที่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงก็จะไปเลือกพรรคอื่นๆนะคะก็ตามคะแนนที่ปรากฏนะคะแต่คือไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าท่านนะคะ
อืมค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะเป็นการเป็นการเปรียบ เปรียบด้วยด้วยความสุจริตใจจริงๆนะคะ
อืมก็พอพี่เอ๋พูดประเด็นนี้มาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะพี่เอ๋ถ้าอย่างนั้นที่ที่พี่เอ๋บอกว่าเอ่อการได้พลเอกประวิตรเนี่ยคือไม่ดียังไงคะคือพี่เอ๋หมายถึงว่าคนไม่พอใจเยอะมากกว่าถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีใครเอาไม่มีใครเลือกเขาได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งที่อะค่ะ
ค่ะอืม
อืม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 
เขาได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งที่อะค่ะแล้วสสเขตหลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่าบางท่านก็อาจจะจัดตั้งเข้ามาหรือไม่อย่างไร
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะบางทีเราเดินไปถามเนี่ยโทษนะคะประชาชนสสบ้านคุณชื่ออะไรยังไม่รู้เลย
อืมอืมอืม
สสบ้านคุณสำนักงานอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนึกออกไหมคะแต่พอมีเบอร์กาถูกทุกทีเลย
ค่ะค่ะ อืม
อืม
อันนี้ต้องต้องไปแปลกันเอานะ
ค่ะ ค่ะ
นะไปแปลกันเอาแต่ว่าพี่เอ๋พูดพูดชัดแล้วแหละก็คือว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยพี่เอ๋เข้าใจในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้แบบพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นประชาชนนั่งดูอะค่ะเราก็เห็นแล้วในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองมานานแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็จะมองในในในสายตาของเราแบบนี้
ค่ะค่ะค่ะแต่ว่าอย่างอย่างเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะโดนว่าอยู่ไงคะพี่เอ๋ว่าเหมือนอ่ะอย่างพรรคพรรคลุงตู่มาร่วมเนี่ยคือมาแต่พรรคนะแต่ตัวท่านไม่ได้มาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็ยังโดนโดนว่าอยู่ใช่ไหมว่าเหมือนกับผิด่คำพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช อืมอืม
โอ้ยมันยิ่งกว่าตบัดสัตว์เพราะมันมี เอ็ม โอ ยู ด้วยไง
อ๋อ
อืมอืม
ค่ะ
ใช่ไหมเพิ่งจะแมปแมปเองอ่ะเอาเลยนะคะแต่ถ้าไม่ไม่ด้วยวิธีนี้พรรคเพื่อไทยก็จะไม่ได้เป็นรัฐบาลไง
แต่ว่า ค่ะค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ค่ะ
ก็จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสมัยหน้าก็ไม่น่าจะได้เป็นแล้วแหละ
พี่เอ๋ เออเออแล้วเป็นไปได้
นะคะคะแนนจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะพี่เอ๋แล้วก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะได้นายกท่านเดิมด้วยนะคะ
ค่ะ
นายกท่านเดิมคือใครนะคะ
หมายถึงว่าถ้า
พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์ใช่ไหมถ้าเราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเพื่อไทยเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็คือจะได้ท่านเดิมถูกไหมคะ
ค่ะ อืม
ครั้งนี้เหรอคะ
ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาค่ะพี่เอ
อ๋อ
อืม
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อือ ๆ ๆ
งั้นงั้นเอาอย่างนี้พี่เอค่ะขอ
ท่านท่านท่านเลิกท่านเลิกการเมืองแล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ท่านท่านสบายสบายแล้วท่านก็ทำงานมาหนักมากไม่มีวันหยุดเหมือนท่านเศรษฐานะคะ
อืมอืมอืมถ้าถ้าพูด
มาถึงเป็นนายกได้แป๊บเดียวลาหยุดแล้วอ่ะอันนี้ท่านไม่เคยหยุดเลย
ค่ะ
หมายถึงท่านเศรษฐาใช่ไหมคะพี่เอ
ใช่ไหม ใช่ท่านเศรษฐาลาหยุดไงไปครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแต่พลเอกประยุทธ์ก็ทำงานนานแล้วอะค่ะเขาไม่มีวันหยุดตอนนี้เขาก็หยุดแล้วเขาแล้วก็ประกาศไม่ยุ่งการเมืองแล้วด้วย
อืมอืม แต่ทีนี้ในถ้าให้ประเมินในครั้งหน้าพี่เอ๋คิดว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยก็จะเขาก็จะเป็นพรรคที่สู้กันคิดว่าใครจะได้คะแนนมากกว่ากันถาม
ก้าวไกลค่ะ
อืม
ยังเป็นก้าวไกลอยู่นะคะพี่เอ๋
ค่ะคราวนี้ก็ก้าวไกลคราวหน้าก็ก้าวไกล
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่คราวหน้าก้าวไกลจะได้เยอะๆเลยมองๆนะคะ
ได้ได้แบบมากกว่าที่เคยได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ดิฉันไม่ได้ชอบคุณทิมนะ
ค่ะค่ะ
ดิฉันวิจารณ์เป็นกลางๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยอ่าพรรคก้าวไกลเขาจัดตั้งรัฐบาลได้ล่ะคะพี่เอ๋คิดว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงคะ
โอ้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ
อืม
อืม
ทุกอย่างเลยมันจะมีการปฏิรูปเยอะเลยอะ ตั้งแต่ตำรวจโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยอยากให้ปฏิรูปมากเลย
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือพี่เอ๋ไม่ไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราประเมินในฐานะนักการเมืองท่านหนึ่ง
อดีตค่ะอดีตนักการเมือง
อ่าอดีตนัก
อาโอเค
ค่ะดิฉันไม่ฝักใฝ่ค่ะ
การเมือง
ค่ะ
ค่ะพี่เอ๋
ดิฉันไม่ฝักใฝ่อยู่แล้ว
อ่ะแต่ในฐานะที่เป็นอดีตนักการเมืองแล้วก็เชื่อว่าทุกวันนี้พี่เอ๋น่าจะยังคุยกับพี่น้องประชาชนอยู่
ค่ะ
จากการทำงานของรัฐบาลในช่วงสี่เดือนกว่าที่ผ่านมาประเมินว่ายังไงบ้างคะพี่เอ๋
สอบตกอะค่ะ
อืม
หรอ
พูดแล้วทำไม่ได้สักเรื่องสักเรื่องจริงๆเลยนะตอนเนี้ย
อืม
ที่ที่ที่พอจะ หลอกชาวบ้านได้ก็จะเป็นเรื่อง เอ่อสปกเป็นโฉนด
ค่ะค่ะ
ค่ะจริงๆมันก็คือสปกนั่นแหละแต่มันเปลี่ยนชื่อเฉยๆ จากสปกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
ค่ะ
อืมค่ะพี่เอ๋
ค่ะมันยังไม่ใช่โฉนดโฉนดมันต้องเปลี่ยนกฎหมายเยอะ นะคะ
โอเคก็ยังไม่โอเคใช่ไหมคะพี่เอ๋เพราะเงินดิจิตอลก็ยังไม่ได้เลย
ใช่ ทุกอย่างที่ประกาศมาก็ยังดิจิตอลนี่ก็แผ่วแล้วมันทำท่าจะไม่ได้แล้วด้วย
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
มันก็มันมันก็ไม่ได้สักเรื่องอะค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะให้รัฐบาลยังมีเวลาอีกเยอะแยะเลยค่ะ ก็ รออยู่ค่ะประชาชนรออยู่ในสิ่งที่ท่านประกาศนะคะ
ค่ะ อ่าอ่าอย่างอย่างแลนบิดก็ยังไม่ไม่โอเคเหรอคะพี่เอ๋
อา
<laughs> ก็ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะได้แค่ไหนอย่างไรนะคะ
ได้ค่ะพี่เอ๋วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในรายการสดๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวติดตามพี่เอ๋กันต่อได้ในเพจของพี่เอ๋นะคะสำหรับคนที่ติดตามพี่เอ๋กันอยู่
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่เอ๋
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์เรียกว่าไม่ได้พูดคุยกันนานนะ
อืม นานมากค่ะ
เพราะว่าพี่เอ๋ก็เรียกว่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาวางมือทางการเมืองไปนานแล้ว แต่ช่วงหนึ่งเนี่ยช่วงช่วงประมาณก่อนเลือกตั้งก็เรียกว่าเป็นอินฟูท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่เรียกว่าน้องๆนักข่าวก็ไปถามเกี่ยวกับวิเคราะห์การเมืองนะคะ
ค่ะ
พี่เอ๋เองเนี่ยก็เรียกว่าประเมินการจัดตั้งรัฐบาลมา แต่ก็แบบชัดๆอยู่นะ
ค่ะ
เออเอาแบบชัดๆอยู่นะ
อืม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ